สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ชุดแรกก็มีจำหน่ายแล้วนะครับตามข้างถนนตามอะไรนี้นะครับ ก็ยังราคาดีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้นะครับ สีแดงสีชมพูอย่างนี้นะครับยังเป็นหนามอยู่อย่างนี้นะครับยังไม่สุกนะครับ ถ้าทานตอนนี้ มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวมาจากวิตามินซีในผลไม้นะครับ อ่าต้องให้มันสร้างน้ำตาลสร้างเนื้อผลไม้ อ่าถ้ามันเต็มที่สุกเต็มที่นะครับ มันจะหวานเหมือนน้ำผึ้งนะครับ พยายามรักษา อ่า น้ำ ช่วงบำรุงนะครับน้ำกับปุ๋ย จำลองให้เหมือนหน้าฝนให้ได้นะครับให้มันชุ่มตลอดนะครับ ผม จำหน่ายพันธุ์แท้ แนะนำให้ปลูกนะครับไร่หนึ่งเป็นแสนสองแสนผมปลูกมาสี่สิบกว่าปี ราคา ไม่เคยตกนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ อยากรวยนะครับลองโทรมาคุยกับผมดูก่อนหรือศึกษาข้อมูลผมดูก่อนนะครับ ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ ได้ตังค์แน่นอนนะครับ.